การเมืองในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ เก้า ปี สิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นตอหัวเชื้อและเค้าลางแห่งปัญหาของการเมืองรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้น ผมไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะสังคมไทยยังเป็นสังคมที่ด้อยปัญญาอยู่เหมือนเดิม การเมืองในปีนี้ที่ผ่านมานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ เก้า ปี ตั้งแต่เราเกิดรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคม โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพี่น้องอีกสองปอ ปอประวิตรและก็ปอป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดา เกือบ เก้า ปีเต็มๆที่ประเทศไทยวนอยู่ในกำมือของกลุ่มสามปอ ปัญหาทุกอย่างในประเทศถูกสะสมหมักหมมรุนแรงขึ้นทุกๆวันเช่นเดียวกับแรงกดดันทางการเมืองที่สะสมเอาไว้เหมือนหม้ออัดแรงดันที่ถูกฝาปิดมาไว้ เก้า ปี สุดท้ายก็เลยได้ระบายออกเมื่อวันที่อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการเลือกตั้งนั้นคงไม่ต้องพูดนะฮะ ผมเอาสั้นๆกันแล้วกันนะฮะ พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคชูความคิดใหม่ แล้วก็ปฏิเสธแนวการทำงานแบบเดิมๆ มาที่หนึ่งได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตามมาด้วยอันดับสองซึ่งเคยเข้าใจว่าตัวเองจะแลนสไลด์คือพรรคเพื่อไทยได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประวัติก็มีสั้นๆไม่มีอะไรมาก พรรคก้าวไกลโดยนายพิธาพยายามที่จะตั้งรัฐบาล แล้วก็จะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยกเลิกกฎหมายอาญา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งอยู่ในหมวดความมั่นคง ในที่สุดแล้วก็เลยเจอแรงต้าน เพราะว่าทุกคนที่ต้านนี่เห็นว่าไอ้การแก้กฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง ก็คือการนำไปสู่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ได้มีการร้องเรียนผลพวงที่ติดตามมาคือมีการร้องเรียนกับศาลรัฐธรรมนูญว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นใช้เป็นนโยบายหาเสียง ถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเปล่า วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ยศาลนัดไต่สวนพยานบุคคลคือนายพิธากับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นัดฟังคำพิพากษาต้นปีหน้าวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ผลจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าการตั้งรัฐบาลของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นถึงทางตันเพราะวุฒิสภาไม่เอาด้วย และไม่สามารถจะรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งคือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง แล้วนอกจากนั้นแล้วพิธายังถูกข้อหาหุ้นสื่อถือหุ้นสื่อหุ้น ไอ ที วี ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งปฏิบัติหน้าที่ในที่สุดแล้ว สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี้ยก็มีการพลิกขั้วการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเลยชูเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีและกลายเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียงขึ้นมา การขึ้นมาเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในรอบ เก้า ปีนี้ ยังเป็นการเปิดทางให้ทักษิณชินวัตรนักโทษที่หลบหนีคำพิพากษาจำคุกคดีทุจริตจากศาลฎีกาหลายคดีสามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ด้วยแน่นอนที่สุดครับถ้าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ให้ความร่วมมือก็คงจะกลับไม่ได้เป็นรอบเป็นครั้งเดียวในรอบ สิบห้า ปีหลังจากที่ต้องเร่ร่อนพเนจรลี้ภัยอยู่ต่างประเทศตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นต้นตอหัวเชื้อและเค้าลางแห่งปัญหาของการเมืองรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ และปีถัดไปยังมีแนวโน้มที่จะลุกลามกลายเป็นวิกฤตและกลายเป็นระเบิดเวลาครั้งใหม่พร้อมที่จะระเบิดกลายเป็นความขัดแย้งกลายเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะทุกฝ่ายมุ่งหวังจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่มุ่งหวังเอาไว้ส่วนตนกอบโกยผลประโยชน์แต่เฉพาะพรรคพวกตัวเองไม่เว้นแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมของประเทศชาติและของประชาชนเลยแม้แต่น้อยเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ยได้มีการทำความคิดเห็นนิดาโพลหรือว่าโพลของสถาบันพัฒนาบัณฑิตบริหารศาสตร์สำรวจคะแนนนิยมจากพรรคการเมืองรายไตรมาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอดีพอดีที่รัฐบาลเข้ามารับตำแหน่งครบรอบ สี่ เดือนนิดาโพลได้ทำการสำรวจตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด ธันวาคมแบ่งเป็นการสำรวจตัวบุคคลพรรคการเมืองปรากฏว่าคำถามที่ถามว่าคนที่ประชาชนจะสนับสนุนเป็นนายกวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งยังคงเป็นถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อยู่พรรคก้าวไกลได้ถึง สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะว่ามีความเป็นผู้นำเป็นคนรุ่นใหม่วิสัยทัศน์ดีบุคลิกดีเข้าถึงประชาชนอันดับที่สอง ยี่สิบสองจุดสองสามห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยเพราะมีความรู้ความสามารถที่สำคัญเป็นคนตรงไปตรงมาและก็มีความชื่นชื่นชอบในพรรคก้าวไกลอันดับที่สาม สิบแปดจุดหกศูนย์ ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับที่สี่กลายเป็นแพทองธารชินวัตรอุ๊งอิ๊งได้ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้าพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคพรรครวมไทยสร้างชาติมีความรู้ความสามารถมีความน่าเชื่อถือตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์ส่วนคำถามที่ว่าพรรคการเมืองที่ประชาชนสนับสนุนพบว่า สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าพรรคก้าวไกล ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าพรรคก้าวไกลเกินครึ่งเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับสาม สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้อันดับที่สี่ สามจุดหกศูนย์ ก็ยังคงเป็นพรรคประชาธิปัตย์ตามมาด้วยอันดับที่ห้าใกล้ๆเคียงกันคือ สาม จุดสองศูนย์ เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติจากการสำรวจของโพลนิด้าครั้งนี้เห็นว่าคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งทิ้งเพื่อไทยอันดับสองแบบขาดลอยทั้งทั้งที่มีหลายเหตุการณ์อื้อฉาวในพรรคก้าวไกลหลุดออกมาเรื่อยๆและกาลเวลาพิสูจน์ความจริงที่มีหนึ่งเดียวว่าจริงๆแล้วพรรคนี้สืบทอดมาจากพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ผู้ก่อตั้งกรรมการบริหารพรรคสสไล่ไปจนถึงสมาชิกพรรคนั้นส่วนใหญ่ไม่ใช่ทองแท้แต่เป็นทองเก๊ซึ่งเมื่อผ่านลมผ่านฝนผ่านพายุผ่านการพิสูจน์สุดท้ายทองคำที่ชุบเอาไว้ก็ลอกออกมาแสดงให้เห็นถึงเนื้อแท้ข้างในว่ากระดำกระด่างไม่ได้สุกใสเปล่งปลั่งดังทองคำเหมือนภาพที่สร้างไว้อย่างตัวอย่างกรณีอื้อฉาวบรรดาคนในพรรคที่เรียงรายออกมาไม่จะเป็นสสแจ้นายวุฒิพงษ์ทองเหลาโดนข้อหาล่วงละเมิดทางเพศสสปูอัดนายชัยยามพรานพวานหมั่นเพียรจิตมั่นเพียรจิตสสกทมก็โดนกรณีคุกคามทางเพศนอกจากนั้นแล้วถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมีกรณีนายสันทสิทธิ์เนาถาวรสกเขตวัฒนาพรรคก้าวไกลก็ถูกระบุว่าคุกคามทางเพศเช่นกันกรณีเดือนกรกฎาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุภาพทานทองสสเขตสาทรพรรคก้าวไกลโดนเยาวชนสี่รายอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีว่าลวงไปดื่มสุราล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่านายอนุภาพขอรับทราบข้อหาประกันตัวออกมาสู้คดีแต่ในที่สุดก็ขอลาออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลเพื่อไม่กระทบภาพลักษณ์ของพรรคก้าวไกลต่อมามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสิรินทร์สงวนศิลป์สสกทมเขตทวีวัฒน์ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายหญิงที่คบหาเป็นแฟนสายเป็นแฟนสาวถูกแจ้งความที่สภ.เมืองอำเภอบ่อวินจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกลก็เลยลงโทษข้อหาตัดสิทธิ์ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมืองนี่เป็นแค่น้ำจิ้มตัวอย่างเล็กๆน้อยๆและเกี่ยวแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องคุกคามทางเพศล่วงละเมิดทางเพศยังไม่นับว่าพรรคก้าวไกลอ่อนด้อยทางประสบการณ์ความรู้ความสามารถในแง่ประเด็นต่างๆทั้งเชิงเชิงการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่บุคลากรพรรคก้าวไกลขาดแคลนอีกทั้งประกอบกับความหยิ่งยโสโอหังเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นจึงไม่สามารถจะหาแนวร่วมเข้ามาร่วมเป็นพลังเสริมในการขับเคลื่อนนโยบายของตัวเองได้อย่างเป็นรูปธรรมการวางภาพลักษณ์ของพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่ตรงใจประชาชนวางมาตรฐานสูงแต่ในความเป็นจริงสสในพรรคหลายคนไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานเหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียวเรื่องคุกคามทางการเพศเป็นเรื่องใหญ่ระดับสากลก้าวไกลใช้เรื่องนี้เป็นนโยบายหลักในการหาเสียงแต่คนในพรรคของตัวเองกลับทำเรื่องนี้ซะเองส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นแม้ว่าผลโพลจะนำมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ตัวเองก็มีปัญหาตัวเองหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายแก้ไขยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนโยบายต่างประเทศที่เชิดชูชาติตะวันตกอเมริกา ชักนำให้เข้ามาแทรกแซงประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมในภูมิภาคนี้ อีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญมากคือชอบโกหกจนเป็นนิสัย วันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอีกอย่าง สร้างภาพว่าเป็นคนดีอย่างโน้นอย่างนี้ หรือพูดง่ายๆว่าเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นสุดท้ายก็ถูกดันถูกจับโป๊ะได้ทุกเรื่อง จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ หลังจากที่โพลนี้ด้านี้ออกมาว่าความนิยมพรรคก้าวไกลในประเทศไทยยังมาเป็นอันดับหนึ่งผมไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะสังคมไทยยังเป็นสังคมที่ด้อยปัญญาอยู่เหมือนเดิม ยังหลงไหลความจอมปลอมอีกมาก ไม่อย่างนั้นเราไม่มีคนอย่างน้องไนซ์นายน็อตกองสลากเนนคำธรรมชโย รวมถึงลุงพล ซึ่งยังมีคนแบบนี้เกิดขึ้นอีกมากมาย แต่ขณะเดียวกันเมื่อมองไปที่พรรคการเมืองทุกพรรคประเทศไทยณวันนี้ก็คือมันไม่มีความหวังจริงๆ สิ้นหวังเพราะบ้านเมืองเรามีแต่นักการเมืองผมเคยพูดแล้วท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าเรามีแต่นักการเมืองไม่มีผู้นำพรรคใหญ่ๆก็ตกต่ำมองเห็นแต่ผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องไม่ได้เข้มแข็งและเป็นที่พึ่งในสังคมไทยได้เลยแม้แต่นิดเดียว <coughs> เรามาพูดถึงเรื่องพรรคเพื่อไทยก่อนพรรคเพื่อไทยมีความนิยมจากนิด้าโพลอยู่อันดับสองเป็นแกนนำมีโอกาสได้โชว์ฝีมือการบริหารประเทศอยู่ทุกวันนี้แต่การใช้อภิสิทธิ์อาทิตย์ที่แล้วที่ผมพูดอำนาจการแทรกแซงกรมราชทัณฑ์โดยกระทรวงยุติธรรมที่ทำให้นักโทษทักษิณต้องโทษจำคุกหนึ่งปีสามารถออกไปนอนนอกคุกได้โดยไม่แคร์สังคมตรงนี้เป็นการฉุดความนิยมพรรคเพื่อไทยให้ลดต่ำลงไปเรื่อยๆแม้ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งผมมองว่าเขาเป็นคนใช้ได้มาเป็นผู้นำเขาเป็นคนที่มาจากภาคธุรกิจทำงานเร็วตัดสินใจเร็วสั่งงานเร็วแต่ที่ไปได้เท่านี้ก็อย่างที่ผมบอกว่านายกเศรษฐาไม่มีสสในมืออีกทั้งยังมีแรงกดดันจากนายก โดยพฤตินัยอีกสองสามคนจากตระกูลชินวัตรมีหนำซ้ำยังขาดผู้สนับสนุนทั้งรัฐมนตรีสสในพรรคที่ไม่ได้ช่วยเหลือนายกเลยเพราะมัวแต่สนใจเรื่องตัวเองข้าราชการใส่เกียร์ว่างไม่ความร่วมมือถือคติว่าไม่ทำไม่ผิดส่วนทักษิณชินวัตรแม้ไม่ได้เล่นการเมืองก็เหมือนเล่นเพราะบารมีสั่งงานรัฐบาลได้แต่ผมเชื่อว่าเล่นอีกไม่เกิน สามสี่ ปีก็พอแล้วเพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะเริ่มเห็นการขับเคลื่อนอย่างรุนแรงของโครงการต่างๆในคณะรัฐมนตรีในรัฐมนตรีที่เป็นคนของพรรคเพื่อไทยที่วางตัวไว้อีกพรรคหนึ่งไม่พูดไม่ได้เป็นพรรคใหญ่พรรคหนึ่งเพราะเป็นพรรคอันดับสามมีจำนวนเสียงตั้งเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยคือพรรคภูมิใจไทยครองเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ๆหลายกระทรวงมหาดไทยศึกษาธิการแรงงานกระทรวงอวช่วยกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรียกได้ว่ายึดพื้นที่กระทรวงสำคัญสำคัญหลายกระทรวงแต่ที่น่าตกใจท่านผู้ชมครับผลที่ได้โพลสำรวจออกมาปรากฏว่าความนิยมในตัวนายอนุทินชาญวีรกุลไม่ติดหนึ่งในห้าของผู้นำประชาชนที่สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีมีหนำซ้ำคะแนนนิยมที่ได้ก็ยังใกล้เคียงกับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีพลังงานพรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นแกนนำพรรคที่เล็กกว่ามากซะด้วยซ้ำความนิยมที่ประชาชนมีต่อพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ติดหนึ่งในห้าเช่นกันนะต่ำเตี้ยคะแนนนิยมแค่ หนึ่ง จุดเจ็ดศูนย์ ทั้งๆที่เมืองไทยมีพรรคการเมืองใหญ่เหลือเพียงไม่กี่พรรคสัญญาณที่สาหัสสากรรจ์ก็คือว่าความนิยมพรรคภูมิใจไทยยังตามหลังพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งกำลังจะสูญพันธุ์ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพรรคที่ตกต่ำจริงๆนั้นกลับกลายเป็นพรรคภูมิใจไทยคำถามคือคุณอนุทินเล่นการเมืองมากี่ปีแล้วทำไมไม่ได้รับความนิยมเชื่อถือศรัทธาจากประชาชนเลยผมเชื่อว่าท่านคุณอนุทินต้องพิจารณาตัวเองพรรคภูมิใจไทยเองมีสสได้รับเลือกตั้งเข้ามาไม่น้อยแสดงว่าสสที่เข้ามานั้นล้วนแต่เป็นสายบ้านใหญ่ใช้เงินฟาดทั้งสิ้นใช่หรือเปล่าพรรคประชาธิปัตย์ผมแทบไม่ต้องพูดถึงเพราะพูดหมดไปแล้วในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่สองร้อยสิบเก้าเมื่อวันที่ศุกร์ที่สิบห้าธันวาคมประชาธิปัตย์ท่านผู้ชมครับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี อย่างที่ผมกล่าวว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าพรรคประชาธิปัตย์ในยุคเฉลิมชัยศรีอ่อนและเดชอิศขาวทองจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหากสถานการณ์เอื้ออำนวยและผมคิดว่าไม่น่าจะเกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีการประเมินว่าการสร้างพรรคการเมืองสไตล์ทักษิณนั้นจะต้องเน้นให้ได้สสเกินสองร้อยเสียงเพื่อเป็นพรรคอันดับหนึ่งรับประกันในเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนในอดีตที่เขาก่อตั้งพรรคไทยรักพรรคเพื่อไทยแล้วยุบรวมพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธยุคนี้พรรคเพื่อไทยมีเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงถ้าจะมีพรรคการเมืองที่ควบรวมเข้ามาท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าน่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐเพราะมีอดีตคนเพื่อไทยอยู่ที่นี่หลายคนแม้จะไม่ยุบพรรคก็อาจจะมาบางส่วนแน่นอนว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายเพราะเป็นยุคที่ตกต่ำและสัมระสายที่สุดมีสสเพียงยี่สิบห้าเสียงอีกทั้งสสส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มั่นคงในอุดมการณ์ผู้อาวุโสหลายคนก็ลาออกจากพรรคไปแล้วจากสถานการณ์ที่ผมประเมินให้ฟังวันนี้ผมพูดได้เลยว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่พรรคก้าวไกลหรือพรรคอวตารของพรรคอนาคตใหม่หากพรรคก้าวไกลไม่ถูกยุบหรือแม้ทั้งถูกยุบก็คงต้องตั้งพรรคใหม่ก็จะมีแนวโน้มขึ้นมาครองเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งสภาได้และผมเชื่อว่าจะมีการเดินหน้ารื้อรากฐานทั้งหมดของประเทศไทยนี่คือความจริงที่เป็นหนึ่งเดียวและก็เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับท่านผู้ชมรู้ว่าทำไมประเทศไทย set zero ไม่ได้เพราะทุกครั้งมีการเปลี่ยนแปลงทีไรเนี่ยทุกครั้งเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเปลี่ยนแปลงบนพื้นฐานความขัดแย้งและความขัดแย้งนี้เนี่ยไม่เคยหายไปไม่เคยหายไปตั้งแต่สมัยที่สามปยึดอำนาจและปฏิวัติโดยการยุยงส่งเสริมหรือการดำเนินการของคุณสุเทพเทือกสุบรรณสิ่งแรกที่สังคมไทยและสามปชูคือต้องการจะปรองดองกับทุกฝ่ายจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่มีการปรองดองอะไรทั้งสิ้นไม่เคยแก้ปัญหาให้ถูกจุดไม่เคยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าตัวเองมองไม่ทะลุปัญหาตัวเองมองแบบข้าราชการประจำถ้าผมเชื่อผมว่าการเมืองในที่สุดแล้วเนี่ยความเห็นของผมต้องปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยแปลว่าอะไรต้องให้ความขัดแย้งทั้งหมดมันหมดไปโดยธรรมชาติผมเป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านพรรคก้าวไกลเพราะผมรู้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นทองคำเก๊ไม่ใช่ทองคำแท้แต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้เข้ามามีอำนาจประชาชนจะไม่เห็นเนื้อแท้ที่แท้จริงของพรรคก้าวไกลว่าเป็นพรรคที่โกหกหลอกลวงทำงานไม่เป็นมีแต่เด็กน้อยเข้ามา บ้าระห่ำถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะปล่อยทุกเรื่องให้เป็นธรรมชาติไปถ้าพรรคก้าวไกลได้เสียงข้างมากเกินครึ่งอยากจัดตั้งรัฐบาลจัดไปเลยผมอยากให้เขาเป็นรัฐบาลโดยไม่มีพรรคร่วมเพราะพรรคร่วมแต่ละพรรคนี้ก็เจ๊งกันหมดละไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยประชาธิปัตย์หรือแม้กระทั่งรวมไทยรักษาชาติรวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐก็ปล่อยพรรคก้าวไกลเดินหน้าเต็มสูบอยากแก้กฎหมายยามาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ปล่อยให้ดำเนินการปฏิบัติการแบบสุดซอยไปเลยดูเสียว่าจะเป็นยังไงอยากจะแก้ปัญหาพลังงานก็แก้ไปเลยแน่นอนว่าย่อมเกิดแรงต้านจากพรรคอนุรักษ์นิยมพรรคข้าราชการอย่างแน่นอนแต่ผมคิดว่าควรจะปล่อยให้เขาเดินหน้าต่อไปปะทะกันให้ถึงที่สุดเลยสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมผมเชื่อว่าการปฏิรูปแบบขุดรากถอนถอนโคนของพรรคก้าวไกลก็จะต้องประสบความล้มเหลวเจ๊งคามือบุคลากรพรรคก้าวไกลที่ล้วนแต่เป็นของปลอมไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาธนาธรปิยบุตรชัยธวัฒน์ช่อพรรณิกาไหมสิริกัญญาเพราะพวกนี้คือเด็กเมื่อวันซืนทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่างแต่อยากมีอำนาจมาบริหารประเทศชาติต้องปล่อยให้มันเป็นไปเพราะประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นั้นมันโง่เขลาเบาปัญญาและหูหนวกตาบอดกันอยู่แล้วก็ไปเลยก็อยากเชียร์พรรคก้าวไกลนะก็ไปเชียร์กันเลยเอ้าทีนี้ถ้าพรรคก้าวไกลทำทุกอย่างเจ๊งกระบงนี่ก็ทำให้ประชาชนที่โง่เขลาปัญญาก็จะได้ลืมตาบ้างที่พอมันเจ๊งกันหมดชิบหายกันหมดทุกพรรคแล้วเนื่องจากคู่ปรับสำคัญที่สุดพรรคก้าวไกลเพื่อไทยแต่การกลับมาประเทศไทยยังมีอภิสิทธิ์ชนของทักษิณคราวนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยเจ๊งเช่นกันพรรคประชาธิปัตย์ก็เจ๊งภูมิใจไทยนี่ไร้ราคาเลยไม่มีความหมายพรรคอื่นๆไม่มีความหมาย แบบนี้ท่านผู้ชมถึงจะ set zero ได้เพราะตอนนี้ความขัดแย้งหมดแล้วนี่ไม่ต้องขัดแย้งต่อไปอีกเพราะวันนี้ถ้ายังมัวแต่ต้านพรรคก้าวไกลอยู่มันก็จะมีคนที่สงสารเห็นใจพรรคก้าวไกลก็เชียร์พรรคก้าวไกลผลโพลของนิด้าที่ออกมาคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมอธิบายฟังเมื่อกี้เนี่ยมันพิสูจน์ชัดเจนยังมีคนเชียร์พรรคก้าวไกลเพราะว่ามีคนมืดบอดทางปัญญาเยอะเนื่องจากยังไม่มีการพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วทำงานได้หรือเปล่าปล่อยเขาไปเถอะถ้าพรรคก้าวไกลความขัดแย้งทำตัวเจ๊งก็ทำให้ความขัดแย้งที่คนคิดว่าเอ้ยทำไมไม่ให้โอกาสพรรคก้าวไกลมันจบสิ้นไปพรรคเพื่อไทยเจ๊งไปแล้วพรรคอื่นๆเนี่ยพรรคการเมืองทุกพรรคพิสูจน์ผ่านขั้นตอนมาหมดแล้วว่าใช้ไม่ได้ล้มเหลวและเป็นพรรคที่ไม่ได้ทำงานเพื่อแผ่นดินไม่ได้เป็นพรรคที่ทำงานเพื่อประเทศชาติโดยส่วนรวมอาจจะถึงวันนั้นอาจจะมีการ set zero กันแล้วการ set zero วันนั้นก็จะเป็นการ set zero ที่ set zero แล้วบนพื้นฐานที่ไม่มีความขัดแย้งอีกต่อไปเราสามารถจะเดินหน้าต่อไปด้วยวิสัยทัศน์นำประเทศไทยเดินหน้าต่อไปไม่มีความขัดแย้งแต่ที่สำคัญที่สุดแล้วเราจะหาผู้นำดีๆได้อย่างไงผู้นำที่คิดถึงประเทศเป็นส่วนรวมผู้นำที่ไม่คิดถึงเฉพาะประเทศเป็นส่วนรวมเดียวต้องทำทุกอย่างเพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานบางคนบอกว่าลุงตู่ไงไม่ใช่ลุงตู่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเข้ามามีอำนาจแล้วทำเพื่อสามปอลุงตู่ไม่ใช่ขอประทานโทษติ่งลุงตู่ขอโทษทีลุงตู่ไม่ใช่ผู้นำลุงตู่คือคนที่ฉวยโอกาสอ้างว่าถ้าไม่เข้ามายึดอำนาจแล้วเนี่ยมันจะมีการนองเลือดมันไม่มีใครนองเลือดหรอกครับข้ออ้างแบบนี้มันพิสูจน์ชัดเจนเพราะว่าก่อนมีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสอง คสช.ทำทุกอย่างเพื่อพรรคพวกตัวเอง ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์ กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม